สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการต่อสู้ของลิโป้ กวนอู เตียวหุย แล้วก็เล่าปี่ครับ จะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ ในปีคศหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตั๋งโต๊ะนั้นได้บุกเข้าลั่วหยาง เมืองหลวงของราชวงศ์ฮั่นตะวันออก และได้เข้าจัดการควบคุมราชสำนัก ตั๋งโต๊ะผูกขาดอำนาจรัฐ และได้กระทำการปกครองอย่างเหี้ยมโหด หยาบช้าและทารุณอีกด้วย ต่อมาในปีนั้น ขุนศึกและเจ้าเมืองหลายคน ได้ร่วมกันก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรขึ้น เพื่อใช้ต่อต้านตั๋งโต๊ะ พร้อมทั้งแต่งตั้งให้อ้วนเสี้ยว ขึ้นเป็นผู้นำกลุ่มพันธมิตร จากนั้นกลุ่มพันธมิตรเริ่มบุกโจมตีครั้งแรกที่ด่านกิซุยกวนครับ ซึ่งเป็นช่องแคบระหว่างเขา หนึ่งในทางผ่านสู่ลั่วหยาง ฮัวหยง ขุนพลของตั๋งโต๊ะที่ทำหน้าที่ป้องกันด่าน ได้ถูกกวนอูสังหาร ซึ่งด่านถูกยึดโดยกลุ่มพันธมิตร และกลุ่มพันธมิตรยกกองทัพมุ่งหน้าสู่ด่านเฮาโลก๋วน ที่อยู่ห่างจากลั่วหยางประมาณ ห้าสิบลี้ครับ ตั๋งโต๊ะจึงยกกองทัพ หนึ่งแสนห้าหมื่น นายมาด้วยตัวเอง พร้อมกับลิโป้ ลิยู หวนเตียว และเตียวเจครับ เพื่อมาป้องกันด่านไว้ ในขณะเดียวกันก็ส่งกองทัพ ห้าหมื่น นาย นำโดยลิฉุย และกุยกี เพื่อไปช่วยเหลือด่านกิลุยกวน ตั๋งโต๊ะได้สั่งให้ลิโป้ยกทหาร สามหมื่น นาย ไปตั้งค่ายป้องกันหน้าปากทาง กลุ่มพันธมิตรจึงตัดสินใจแบ่งกำลังเป็นสองส่วน ในการบุกโจมตีตั๋งโต๊ะ โดยให้ผู้นำพันธมิตร แปด คน คือ อองของ เกี่ยวเมา เปาซิ่น อ้วนอุ้ย ขงหยง เตียวเอียง โตเกียม และกองซุนจ้าน ยกทัพไปที่ด่านเฮาโลก๋วนครับ ภายใต้การควบคุมของอ้วนเสี้ยว ทัพแรกที่มาถึงด่านเฮาโลก๋วนคือ ทัพของอองของครับ โดยมีหองหยกติดตามมาด้วย ซึ่งเขานั้นเป็นหนึ่งในขุนพลสังกัดของอองของนั่นเอง และก็ได้อาสาออกไปดวลกับลิโป้หนึ่งหนึ่ง แต่ยังไม่ทันถึงห้ากระบวนเพลง หองหยกก็ถูกฆ่าตายครับ และลิโป้ก็ได้พุ่งเข้าโจมตีกองทัพของอองของ ไล่ฆ่าทหารล้มตายไปเป็นจำนวนมาก แต่โชคยังดีสำหรับอองของที่ทัพของเกี่ยวเมากับอ้วนอุ้ยมาช่วยกู้สถานการณ์ไว้ได้ทัน ทั้งสามทัพจึงตัดสินใจถอยไป สามสิบ ลี้จากด่านเฮาโลก๋วน และจัดการตั้งค่ายอยู่ที่นั่น ไม่นานนักอีกห้าทัพก็เดินทางมาถึงค่าย พวกเขานั้นคุยกันและได้ข้อสรุปว่าไม่มีใครจะสามารถจัดการกับลิโป้ได้อย่างแน่นอน แต่ทันใดนั้นลิโป้กับทหารก็มาโผล่ที่หน้าค่ายพันธมิตร ผู้นำทัพทั้งแปดของกลุ่มพันธมิตรนั้นก็ยกทัพออกไปเผชิญหน้ากับลิโป้ บอกลุ้นหนึ่งในขุนพลสังกัดทัพเตียวเอียงพุ่งเข้าไปโจมตีลิโป้ แต่ก็ถูกลิโป้ฆ่าตายในทันทีครับ จากนั้นบวนก๊กหนึ่งในขุนพลสังกัดของทัพคงหยงจึงได้ออกไปต่อสู้กับลิโป้บ้าง แต่ก็สู้กันได้เพียงแค่สิบกระบวนเพลงเท่านั้นครับ ลิโป้ก็ตัดแขนของบวนก๊กด้วยอาวุธของเขา กลุ่มของพันธมิตรก็รีบยกทัพพุ่งเข้าไปช่วยเหลือบวนก๊กออกมาครับ ก่อนที่แต่ละทัพจะยกทัพกลับไปที่ค่าย โจโฉจึงแนะนำกลุ่มพันธมิตรว่า พวกเราทุกคนนั้นควรที่จะต้องปรึกษาหารือกัน เพื่อหาวิธีกำจัดลิโป้ เพราะถ้าพวกเราสามารถจัดการกับลิโป้ได้ เรื่องจัดการตั๋งโต๊ะนั้นก็ไม่มีอะไรยากเย็น แต่ยังไม่ทันหาวิธีได้ ลิโป้ก็บุกเข้ามาอีกครั้ง และได้ตะโกนยั่วยุฝ่ายพันธมิตรอยู่ที่หน้าค่าย ครั้งนี้กองซุนจ้านเป็นคนออกไปดวลกับลิโป้หนึ่งต่อหนึ่งครับ แต่หลังจากสู้กันได้ไม่กี่กระบวนเพลง กงซุนจ้านก็พยายามจะหนี แต่เหมือนจะหนีไม่สำเร็จ ในขณะที่ลิโป้กำลังจะสังหารกองซุนจ้านนั้น เตียวหุยก็โผล่ออกมาสกัดไว้ได้ พร้อมกับตะโกนด่าลิโป้ว่าไอ้ลูกสามพ่อ ซึ่งแปลว่าลิโป้นั้นมีพ่อทั้งหมดสามคน คนที่หนึ่งก็คือพ่อผู้ให้กำเนิด ส่วนคนที่สองก็คือเต็งหวน และคนที่สามก็คือตั๋งโต๊ะนั่นเองครับ ลิโป้สู้กับเตียวหุยห้าสิบกว่ากระบวนเพลง โดยที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ทันใดนั้น กวนอูก็พุ่งเข้ามา พร้อมกับอาวุธคู่กาย ง้าวมังกรเขียว ที่มีน้ำหนักถึง สี่สิบเก้าจุดสอง กิโลกรัมครับ เพื่อเข้าช่วยเหลือเตียวหุยนั่นเอง ทั้งสามคนสู้กันอีก สามสิบ กว่ากระบวนเพลง ก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ เล่าปี่จึงชักกระบี่คู่ประจำตัวออกมา และควบม้าเข้าร่วมการต่อสู้ด้วย จากนั้นสามพี่น้องสวนท้อก็เข้าล้อมลิโป้ไว้ และพยายามโจมตีหลายทิศทางพร้อมๆกัน ลิโป้ก็ไม่สามารถเอาชนะศัตรูสามคนพร้อมกันได้ในทีเดียวครับ ดังนั้น ลิโป้จึงตัดสินใจแกล้งหลอกโจมตีเล่าปี่ เพื่อหาโอกาสหลบหนีนั่นเอง แต่ในขณะที่เล่าปี่หลบการโจมตีของลิโป้นั้น ลิโป้ก็ได้ควบม้าหนีกับด่านเฮาโลก๋วน แต่สามพี่น้องก็ไล่ตามไปนะครับ แต่ก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวลิโป้ได้ เนื่องจากม้าเซ็กเทาที่ลิโป้ใช้งานนั้น มีความเร็วมากกว่าม้าทั่วไปครับ โดยมันวิ่งได้วันละ หนึ่งพัน ลี้ หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนั่นเอง สามพี่น้องจึงหยุดไล่ตามลิโป้ และเมื่อมองไปเห็นตั๋งโต๊ะ เตียวหุยจึงคิดที่จะพยายามฝ่าป้อมปราการเข้าไปเพื่อฆ่าตั๋งโต๊ะ แต่ก็ต้องถอยกลับออกมา เพราะเจอธนูยิงสวนมาเป็นสายฝน กลุ่มพันธมิตรจึงประกาศชัยชนะและจัดเลี้ยงให้แก่ชัยชนะของเล่าปี่กับกวนอูและเตียวหุยนั่นเองครับ จากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นั้น ตั๋งโต๊ะก็ได้เรียกลิยูเข้ามาปรึกษา ลิยูก็เสนอให้ถอยไปที่เมืองฉางอานทางตะวันตก ตั๋งโต๊ะพอใจในแผนการนี้และตัดสินใจดำเนินการอย่างเร่งด่วน แม้ว่าจะมีขุนนางหลายคนคัดค้านอย่างรุนแรงก็ตาม ตั๋งโต๊ะบังคับคนในราชสำนักและประชาชนชาวเมืองลั่วหยางให้อพยพตามเขาไปที่ฉางอานด้วย โดยมีทหารของตั๋งโต๊ะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ก่อนที่จะไปนั้น ตั๋งโต๊ะก็ได้ส่งทหารไปบุกยึดเอาของมีค่าและทรัพย์สินต่างๆจากพวกชาวบ้าน แล้วจึงจัดการเผาทำลายเมืองทิ้ง เตียวหยิน หนึ่งในขุนพลของตั๋งโต๊ะที่ทำหน้าที่ป้องกันด่านกิลุยกวนอยู่ในเวลานั้น ก็ต้องทิ้งด่านเมื่อรู้ว่าตั๋งโต๊ะกำลังจะถอยทัพไปที่ฉางอันครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์นั้นไม่มีหลักฐานชิ้นไหนที่บันทึกเรื่องราวด่านเฮาโลก๋วนไว้ในช่วงเวลานั้นเลยครับ เพราะในวรรณกรรมเล่าปี่ กวนอู และเตียวหุยนั้นได้เข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรภายใต้สังกัดของกองซุนจ้าน แต่ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ของซานก่อจื้อไม่ได้มีบันทึกไว้ว่ากองซุนจ้านได้มาเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรในครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม ตามประวัติศาสตร์ก็มีการเผชิญหน้ากันของฝ่ายพันธมิตรกับฝ่ายตั๋งโต๊ะจริงครับ ซึ่งทั้งตั๋งโต๊ะและลิโป้ต่างก็ได้เข้าร่วมศึกครั้งนี้ด้วยตัวเอง ในขณะที่ฝ่ายพันธมิตรนั้นมีเพียงแค่ทัพของซุนเกียนเพียงทัพเดียวที่ได้เข้าร่วมในศึกนี้ โดยในบันทึกทางประวัติศาสตร์ราชวงศ์ฮั่นตอนปลายนั้นบันทึกไว้ว่าลิโป้แพ้ในการศึกสองครั้งให้กับซุนเกียน โดยครั้งแรกนั้นคือที่หยางเหลินเมื่อตั๋งโต๊ะส่งลิโป้กับโฮจินให้โจมตีซุนเกียน แต่พอลิโป้กับโฮจินไม่ถูกกันจึงนำไปสู่ความวุ่นวายในกองทัพ ซุนเกียนเห็นเป็นโอกาสจึงบุกโจมตีและทำให้ลิโป้กับโฮจินนั้นต้องถอยทัพไปในที่สุดครับ ส่วนครั้งที่สองคือในเมืองลั่วหยางเมื่อตั๋งโต๊ะออกมาเผชิญหน้ากับทัพซุนเกียนด้วยตัวเอง โดยได้ตั้งทัพสู้กันตรงที่สุสานของจักรพรรดิฮั่น แต่ตั๋งโต๊ะพ่ายแพ้และถอยทัพไป ซุนเกียนจึงบุกเข้าลั่วหยางโดยผ่านประตูเวียนหยางเฉิงเหมินซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาเอาชนะลิโป้ได้และได้ไล่ลิโป้ให้ถอยทัพไปในที่สุดครับ และจากที่ผมเล่ามาเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าในวรรณกรรมนั้นพยายามส่งบทเด่นไปให้สามพี่น้องเล่าปี่ กวนอู และเตียวหุยครับ เพื่อขับให้เป็นตัวเด่นหรือเรียกว่าฝั่งพระเอกก็ได้ โดยแย่งเอาผลงานของซุนเกียนที่ตามประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นทัพเดียวที่ลงแรงไปในศึกครั้งนี้ครับ นอกจากนั้นยังได้พยายามสร้างให้ลิโป้เป็นยอดนักสู้ที่สามารถต้านทานคนเก่งๆได้หลายคนในเวลาเดียวกัน เพื่อเพิ่มความสนุกสนาน ความตื่นเต้นเร้าใจ ทำให้การต่อสู้น่าสนใจมากขึ้น และการสู้กันของสามพี่น้องกับลิโป้ในครั้งนี้ ยังไปเพิ่มอรรถรสในเรื่องราวภายหลังที่คนกลุ่มนี้จะต้องวนเวียนมาเจอกันอีก แถมยังมีเรื่องของม้าเซ็กเทาเข้ามาเพิ่มให้น่าตื่นตาตื่นใจกันอีกด้วยครับ และสุดท้ายนี้คือการสรุปบทของตัวละครและสถานที่ที่มีอยู่ภายในช่วงเวลานี้นะครับ โดยผมจะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่หนึ่งคือกลุ่มของพันธมิตร เตียวหุยได้ออกไปสู้กับลิโป้ตัวต่อตัว ห้าสิบ กระบวนเพลง กวนอูออกไปช่วยเตียวหุยสู้กับลิโป้ สามสิบ กว่ากระบวนเพลง เล่าปี่ออกไปช่วยน้องร่วมสาบานทั้งสองไล่ลิโป้กลับค่าย ซุนเกียนผู้ชนะตัวจริงของศึกในครั้งนี้ตามประวัติศาสตร์ อ้วนเสี้ยวผู้นำกลุ่มของพันธมิตร โจโฉที่ปรึกษากลุ่มพันธมิตร กงซุนจ้านหนึ่งในผู้นำสิบแปดหัวเมืองและออกไปดวลกับลิโป้จนเกือบต้องตาย อองของหนึ่งในผู้นำสิบแปดหัวเมืองเดินทางถึงด่านเฮาโลก๋วนเป็นทัพแรกและโดนลิโป้ยกทัพตีแตก เกียวเมาหนึ่งในผู้นำสิบแปดหัวเมืองมาช่วยกู้ทัพของอองของไว้ได้ทัน เปาซิ่นหนึ่งในผู้นำสิบแปดหัวเมือง อ้วนอุ้ยหนึ่งในผู้นำสิบแปดหัวเมืองมาช่วยกู้ทัพของอองของไว้ได้ทัน คงหยงหนึ่งในผู้นำสิบแปดหัวเมือง เตียวเอียงหนึ่งในผู้นำสิบแปดหัวเมือง โตเกียมหนึ่งในผู้นำสิบแปดหัวเมือง หองหยกขุนพลสังกัดของอองของออกไปดวลกับลิโป้เป็นคนแรกและได้ถูกลิโป้ฆ่าตาย บอกลุ้นขุนพลสังกัดเตียวเอียงออกไปดวลกับลิโป้เป็นคนที่สองและถูกลิโป้ฆ่าตายเช่นกัน บูอันก๊กขุนพลสังกัดคงหยงออกไปดวลกับลิโป้เป็นคนที่สามและถูกลิโป้ฟันจนแขนขาด ฝ่ายที่สองต่างโต๊ะลิโป้แม่ทัพผู้ถูกลุมสกรรม ลิยูที่ปรึกษาคนสำคัญของต่างโต๊ะและเป็นผู้เสนอให้ย้ายเมืองหลวง หวนเตียวหนึ่งในสี่ขุนพลคนสนิทของต่างโต๊ะเตียวเจหนึ่งในสี่ขุนพลคนสนิทของต่างโต๊ะลิฉุยหนึ่งในสี่ขุนพลคนสนิทของต่างโต๊ะ กุยกีหนึ่งในสี่ขุนพลคนสนิทของต่างโต๊ะ เตียวหงิมขุนพลสังกัดตั๋งโต๊ะรักษาด่านกีซุยกวนในช่วงที่ตั๋งโต๊ะเตรียมตัวย้ายเมืองหลวง และโฮจิ้นออกไปรบกับซุนเกียนพร้อมกับลิโป้แต่แตกคอกันเองจึงโดนซุนเกียนบุกโจมตีจนต้องแตกทัพถอยไปครับ และนี่ก็คือการต่อสู้ของลิโป้กับเหล่าขุนพลทั้งหลายครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการต่อสู้ของลิโป้ กับเหล่ายอดขุนพลทั้งหลาย และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้นอย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ